อันนี้ คุณน้าดารุณหนูจำได้ใช่ไหม คุณน้าดารุณก็เป็นลูกค้าเก่าโดรนของเรานะคะ เป็นโดรนรุ่น พี สี่สิบ เนาะถ้าหนูจำไม่ผิดใช่ไหม
สามสิบกับห้าสิบ
สามสิบกับห้าสิบไม่ถูกสักรุ่นเลย สามสิบกับห้าสิบสองลำแล้วตอนนี้สนใจเปลี่ยนอีกหนึ่งร้อยเพิ่มอีกสักลำไหมคะ
สนใจเหมือนกันแต่ยัง ยังไม่มีตังค์
ยังไม่มีตังค์ค่ะขอ
เป็นรถดำนารุ่นใหม่ล่าสุดเลยไหมพี่
ยังครับยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับยังเป็นตัวเก่า
เอส พี วี แปด ตัวเก่าใช่ไหมครับอ่าพี่ไม่สนใจรับตัวใหม่เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเลยครับ
ยัง ยังไม่กล้าตัดสินใจครับมันเป็นระบบไฟฟ้า ก็ยังกลัวอยู่ครับ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเอาตัวเก่าไปทดลองใช้ก่อนนะครับ ถ้าดียังไงก็ฝากตัวใหม่ไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าสะดวกสบายกว่าตัวเก่าแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับพี่ พี่พี่อยากได้หมวกหรืออยากได้ร่มครับ
มากันสี่คนจะได้หมวกสามใบ
อ๋อ มาสี่คนแต่ได้หมวกสามใบ
นี่ไงคะเรามีร่มให้อีกหนึ่งเป็นสี่เรียบร้อยแล้ว
เรียนเชิญครับ
ก็เย็นนี้นะคะหมูกระทะ จากโพประทับช้างบ้างคะ ไม่มีคุณรัชนียังเพลงค่ะ
อ่ายังอยู่ครับยัง
อ๋อ อยู่ตกใจ ทอดเมื่อกี้เมื่อกี้เราย่างกันแล้วนี้เราทอดบ้างนะคะ
ทราบความรู้สึกในงานวันนี้ครับว่าที่คูโบต้าทั่งทองของเราเนี่ยจัดงานวันนี้พี่รู้สึกประทับใจหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้พวกเราเพิ่มเติม
อ่าประทับใจมากค่ะทุกอย่างดีกับข้าวก็อร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอยากอยากให้มีงานแบบนี้
แล้ว
เรื่อยๆไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับสรุปดีครับอยากให้มีงานแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วตอนนี้พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้าอะไรอยู่บ้างครับ
อ๋อสี่สิบค่ะ
เป็นแทรกเตอร์
ค่ะ
อนาคตจะมีโดรนการเกษตรถูกต้องไหมครับ
ก็อยากได้อยู่นะแต่ไม่มีคนขับ
ไม่ยากครับคนขับเดี๋ยวผมให้พนักงานไป train ให้ไม่เกินสามวันรับรองเป็นแน่นอน ขอบคุณมากครับ
พี่เนาะค่ะขอบ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ประสงค์ด้วยครับ
ขอเชิญ
ทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมเปิดตัวโดรนรุ่นใหม่กับเรานะคะคูโบต้าทั่งทองก็สำหรับคูโบต้าทั่งทองของเรานะคะ ยินดีดูแลลูกค้าในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าเรื่องอะไหล่เรื่องงานบริการ หรือว่าท่านลูกค้าที่ใช้โดรนอยู่ติดปัญหาอะไร พวกเราก็ยินดีดูแลสนับสนุนนะคะ มีกิจกรรมงานอะไรก็ ขอให้นึกถึงพวกเราคูโบต้าทั่งทองนะคะ ก็ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจถ้ามีงานทุกครั้งก็มาทุกครั้งเพราะว่าบริการดี พนักงานทุกคนน่ารัก
หลังการขายก็บริการเยี่ยม
ที่ ที่สำหรับคนอ้วนนะ อาหารอร่อยค่ะ <laughs> วันนี้ก็ก็โอเคเนาะ
ครับ
พอลุงเขาสนใจ จะเปลี่ยนอยู่โดน โดนตัว ตัวใหม่
ใช้ ที ห้าสิบอยู่ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็จะ up size ขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบแล้วครับ ลองแล้วครับ ทดลองแล้ว smooth กว่าเดิม
อ่า
เทคโนโลยีเขาจะปรับเปลี่ยนขึ้นมาโอเคครับ ทดสอบแล้ว smooth กว่าเดิมครับ อย่าคิดว่าลมแรง
อืม
ผมว่าเบากว่า ที ห้าสิบอีกครับ ใหญ่ขึ้น รับน้ำหนักขึ้น แต่การบินผมว่านิ่มครับ ดี เจ ไอ เขาก็ผลิตมาดี แล้วคูโบต้ามาขาย โอ้ผมว่าสุดยอดครับ การขายครับ
อ่าหลังการขายโอเคค่ะ อย่างช่างขออนุญาตเอ่ยชื่อได้ไหมคะ อย่างช่างเหน่งเนี่ยโทรหาตอนไหนเขาก็รับ บางทีหกโมงโดนมันมีปัญหาค่ะ โทรหาเขาก็รับแล้วน้องน้องทุกคนที่นี่เวลาเรามาหา เขาก็แนะนำดี พูดจาก็ ดีทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องนกหรือเป็นน้องโลดหรือเป็นช่างอื่นๆ ทีมช่างที่อยู่ข้างหลังนะคะ เวลาเอาโดรนมาเขาน่ารักทุกคน วันนั้นวันนี้มารับนะ ถ้าประกันช้าเขาก็จะบอกประกันช้ามอเตอร์ยังไม่มานะใบพัดยังไม่มีนะอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ เราเป็นแต่ก่อนเราคิดเนาะเราเป็นชาวนาคนหนึ่งที่แบบมาผ่อนกับเขาอ่ะ เราไม่มีเงินสดซื้อ เรากลัวเขาดูแลไม่ดี กลัวเขาไม่ไม่ต้อนรับเราเราแต่งตัวธรรมดา แต่พอมาที่นี่มันแตกต่างค่ะ ก็เลยลำแรกผ่านไปรถไถห้าสิบแรงก็ที่นี่ ทีแรกลุงจะมาเอาห้าสิบสองแรงก็เลยบอกขอเป็นโดรนก่อนได้ไหมมันหาเงินได้ง่ายกว่าขอบคุณค่ะ